เด็กๆพร้อม พร้อม ค่ะ ลูกลิง5ตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียงนอน ตัวหนึ่งร่วงลงมาหัวกระแทกพื้นปูน คุณแม่โทรเรียกคุณหมอ คุณหมอก็พูดบอกว่า ห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไป ลูกลิง4ตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียงนอน ตัวหนึ่งร่วงลงมาหัวกระแทกพื้นปูน คุณแม่โทรเรียกคุณหมอ คุณหมอก็พูดบอกว่า ห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไป ลูกลิง3ตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียงนอน ตัวหนึ่งร่วงลงมาหัวกระแทกพื้นปูน คุณแม่โทรเรียกคุณหมอ คุณหมอก็พูดบอกว่า ห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไป ลูกลิง2ตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียงนอน ตัวหนึ่งร่วงลงมาหัวกระแทกพื้นปูน คุณแม่โทรเรียกคุณหมอ คุณหมอก็พูดบอกว่า ห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไป ลูกลิง1ตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียงนอน ตัวหนึ่งร่วงลงมาหัวกระแทกพื้นปูน คุณแม่โทรเรียกคุณหมอ คุณหมอก็พูดบอกว่า ห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไป